สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชิต ไชยมงคล แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือ คปท โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า บุญคุณที่ทวงอาจดูเหมือนฮุนเซนทวงบุญคุณพี่ตู่จตุพร มองผันผ่านอาจจะใช่ ถ้าถอดรหัสอีกชั้นก็จะพบ บุญคุณที่ฮุนเซนทวง มันกระทบถึงทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรในฐานะรัฐบาลไทย ฮุนเซนใช้ประเด็นบุญคุณที่ทักษิณเคยพึ่งใบบุญฮุนเซนโดยตรง หรือให้คนเสื้อแดงไปหลบภัยที่กัมพูชานั้นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ฮุนเซนเอามาพูดตอนนี้ ซึ่งมาตอนเรื่องส่วนรวม เรื่องอธิปไตยประเทศชาติ เพราะทักษิณใช้สถานะส่วนตัวในการสร้างพื้นที่ให้ตัวเองรอด ระบอบทักษิณชินวัตรทั้งแพทองธารคนเสื้อแดงเดิม จึงเหมือนตกเป็นบุญคุณฮุนเซน อันนี้โทษฮุนเซนฝ่ายเดียวไม่ได้ ต้นปัญหาคือทักษิณชินวัตร แต่อย่าลืมว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณฮุนเซนใดๆเลย ความสัมพันธ์ที่ทักษิณหนีเอาตัวรอดพึ่งใบบุญฮุนเซน จึงมาบดบังความเป็นประเทศของไทยในรอบนี้ เพราะแพทองธารชินวัตรออกลูกเกรงใจฮุนเซนมากกว่าการแข็งกร้าวในนามรัฐ เกิดวันหนึ่งฮุนเซนประกาศทวงบุญคุณทักษิณตรงๆ แพทองธารจะเลือกอะไร นี่ไงคือส่วนตัวเหนือส่วนรวม ส่วนประชาชนคนไทยเลือกแล้วคือไม่เอาฮุนชิน คือไม่เอาทั้งระบอบชินวัตรและระบอบฮุนเซน